นะคะเอายังอยู่กันที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะคุณผู้ชมสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษค่ะขับเคลื่อนการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนจากกรณีรถจักรยานยนต์ชนคนเดินทางขออภัยค่ะคนยางขามทางนี่แหละค่ะทางม้าลายเนาะค่ะ ไปที่ห้องประชุมบริหารจัดการน้ำจังหวัดศรีสะเกษชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษค่ะนายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็ได้มอบหมายให้นายสำรวยเกตกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานการประชุมการป้องกันอุบัติเหตุจากท้องถนนจากกรณีที่รถจักรยานยนต์ได้ชนคนข้ามทางนะคะหรือว่าทางม้าลายนี่แหละเนาะโดยมีนายบุญประสงค์ นวลสายหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษค่ะเจ้าหน้าที่และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมป้องกันอุบัติเหตุจากถนนกรณีรถจักรยานยนต์ชนคนยางข้ามถนนนะคะ
ค่ะ ซึ่งการประชุมดังกล่าวมีประเด็นการพิจารณาและความเห็นในเรื่องการกำหนดมาตรการแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาเรื่องการหยุดรถให้คนข้ามบริเวณทางข้ามและการออกแบบทางม้าลายที่ได้มาตรฐาน และการบังคับใช้กฎหมายถนนปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย 100% การรณรงค์การใส่หมวกนิรภัยและประชาสัมพันธ์ถึงความปลอดภัยของการสวมหมวกนิรภัยทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนจากกรณีรถจักรยานยนต์ชนคนเดินถนนทางข้ามในเขตจังหวัดศรีสะเกษต่อไปค่ะ
ค่ะ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะที่ซอยกันป้องกันนะคะบ่แม่นเฮ็ดไว้แต่แผนเด้น้องมิ้นต้องเอาออกมาปฏิบัติพร้อมนะคะ
ค่ะ ค่ะข้ามไหมคะพี่แนนหมายถึงว่าพี่แนนข้าม
ข้ามทางม้าลายใช่ค่ะพี่แนนข้ามทางม้าลายข้ามสะพานลอย
ทางม้าลายไหม ค่ะคุณผู้ชม
อันนี้ต้องทำให้เป็นนิสัยนะคะเพื่อความปลอดภัย
ค่ะ